สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้นำ ท่านผู้ชมนะครับมาที่สนาม อำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเซปักตะกร้อ double double ฟรีสไตล์สี่สิบเสิร์ฟท้ายคอร์ตนะครับ ชิงเงินรางวัล รวม สองหมื่น บาทนะครับแข่งวันเดียวนะครับที่บุรีรัมย์นะครับ เสื้อขาวเป็นทีมเจ๊ปูจัดให้นะครับ เสื้อสี สีเลือดหมูดำนี่เป็นทีมโชคดีไม้แบบนะครับ โชคดีไม้แบบนี่มีแมวร้อยเอ็ดนะครับหรือว่าแมวอภิชาติแล้วก็มีครูเอี่ยมเซปักนะครับหมายเลขหนึ่งคือนกน้อยโคราชหรือว่าจาพจน์เหมิธินะครับ เป็นรอบแรกของทั้งคู่นะครับเซตแรกเป็นทีมโชคดีไม้แบบชนะนะครับลูกนี้ยังอยู่นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ นี่เป็นเซตที่สองนะครับ บรรยากาศในรอบสนามก็ ก็แดดออกมั่งก็ บางครั้งก็ไม่มีแดดครับ อากาศวันนี้ก็ค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงว่าเป็นหน้าฝนนะครับ หน้าฝนนี้ก็ บางวันก็ตกบางวันก็ไม่ตกนะครับที่บุรีรัมย์นะครับ โอ้ดูดีจัดให้ครับ เก้าต่อเจ็ดกับเซตที่สองครับผู้เยี่ยมเสิร์ฟนะครับ โชคดีนี่เตะปูจัดให้เตะติดบล็อกโอ้โหติดบล็อกลูกแมวร้อยเอ็ดครับลูกนี้ครับดาวุฒแก่นนครรับชมนะครับ โชคดีแบบมีหมายเลขสามนะครับครูเอี่ยมเซปักนะครับจากร้อยเอ็ดนะครับหมายเลขหนึ่งจาพจน์เหมิธินะครับจากโคราชนะครับ สิบต่อเจ็ดครับเซตที่สองครับลูกนี้ครับ เจปูจัดให้มายังอยู่โดนบล็อกนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับบางบางบางแมตช์นี้ผมจะไลฟ์ผ่าน Facebook ครับบางแมตช์ก็จะผ่านทางทางเพจนะครับ ส่วนรอบรอบลึกๆรอบแปดรอบสี่รอบชิงนี้ผมจะไลฟ์ทางเพจนะครับ แมวร้อยเอ็ดยังอยู่นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับอดีตนายก องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับคุณมานพจูประโคนนะครับ บริจาค สนับสนุนนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับโอ้โหนี่ครับ การแข่งขันในในแต่ละครั้งนี้ครับจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าหากไม่มี ผู้ใหญ่ใจดีนะครับไม่มีผู้ที่เสียสละนะครับ ระยองชัดเจนนะครับจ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 บเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับฟรีสไตล์เสิร์ฟนะครับสี่สิบเสิร์ฟคู่หน้า open นะครับไม่จำกัดฝีมือนะครับ รางวัล หนึ่งหมื่น นะครับ ห้าพัน สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย นะครับแข่งวันเดียวจบนะครับ หนุ่มราชสีมารับชมครับวีระพงศ์รบนุ จิรกุลรับชมนะครับ เสิร์ฟมาลูกนี้นกน้อยโคราชให้แมวร้อยเอ็ด ไปทัดบล็อกครับหนักน่วงครับลูกนี้แมวร้อยเอ็ดนะครับ อากาศร้อนนะครับแดดออกแล้วครับ ในกรณีที่ โทรศัพท์ร้อนจัดนะครับจะตัดเองโดยอัตโนมัตินะครับแอดมินไม่ได้ตัดตัดภาพนะครับ แต่ถ้าประมาณสี่โมงเย็นไปแล้วนะครับจะมีปัญหาเรื่องการไลฟ์สดนะครับเพราะ วันนี้ใช้โทรศัพท์ไลฟ์สดนะครับแต่ถ้าเป็นเป็นระบบกล้องกล้องสตรีมมิ่ง เอช ดี นี้ไม่มีปัญหานะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ ลูกนี้เปิดได้ลูกนี้ครับนกน้อยโคราชมาที่แมวร้อยเอ็ดเตะหายครับ หลวงหนุ่ยรับชมจากปากใต้นะครับ สมควรรับชมนะครับจาก กรุงเทพมหานครนะครับ สิบสาม สิบเอ็ดนะครับเซตที่สองนะครับ เจปูจัดให้ลูกนี้เตะออกครับ โดนกล้องโทรศัพท์นะครับ สำหรับ Facebook ของผมนี่ก็ ไม่สามารถเพิ่มเป็นเพื่อนได้นะครับก็ให้กดติดตามนะครับเพื่อนเต็ม ห้าพัน คนนะครับ ช่วงนี้ก็มีท่านที่ชอบกีฬาเซปักตะกร้อก็ แอดเข้ามาแอดไม่ได้นะครับผมนะครับกดติดตามนะครับ กุ้งบุรีรัมย์รับชมนะครับหนุ่มชายแดนรับชมนะครับ โดนบล็อกของแมวร้อยเอ็ดครับเมื่อกี้ครับ สิบห้า สิบเอ็ดเซตที่สองครับ ฟรีสไตล์ท้ายคอร์ตครับเยี่ยมเซปักเสิร์ฟไปลูกนี้โอ้โหได้แต้มครับลูกเสิร์ฟของครูเยี่ยมนะครับทวัช ชัยรับชมพยง รับชมนะครับลูกวายสายปักจันรับชมนะครับนันทชัยรับเลิศลบ เป็นรอบแรกนะครับผม สิบหก สิบเอ็ดนะครับเซตที่สองนะครับ เยี่ยมเซปักวันนี้เสิร์ฟดีมากครับล้นครับลูกนี้ ประมาณอีกหนึ่งเดือนนะครับที่นี่จะมีแมตช์แมตช์อีกแบบหนึ่งครับเป็นเป็นเซปักตะกร้ออ่า ประเภท back สี่สิบอ่าคู่หน้า open นะครับ สนามแห่งนี้นะครับเดี๋ยวจัดประมาณอีกหนึ่งเดือนนะครับผม ก็ได้รับการ ทาบทามมาให้มา ถ่ายทอดสดและมาดำเนินการแข่งขันนะครับ โชคดีโชคดีรับชมนะครับ ขอบคุณนะครับโชคดีไม้แบบนะครับที่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันครับ สิบแปด สิบเอ็ดเซตที่สองครับเซตที่หนึ่งเป็นโชคดีไม้แบบชนะมานะครับ ยังหลุดยังอยู่ไหมต้องแก้ไขนะครับออกครับลูกนี้ครับ ท่านนี้รับชมนะครับ พานุพงศ์รับชมนะครับ เฮียน้อยรับชมนะครับค่อนข้างจะร้อนครับนะครับผม สิบเก้า สิบเอ็ดเซตที่สองครับ ยังอยู่ครับยกมาครับ นิดเดียวนะครับลูกนี้แมวละเอียดไม่บล็อกนะครับลูกนี้เพราะว่า แต้มค่อนข้างจะขาดนะครับในเซตที่สองนะครับ รางวัลวันนี้ก็หนึ่งหมื่นห้าพัน สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยนะครับพร้อมถ้วยนะครับ สิบสอง สิบเก้าลูกคุยเยี่ยมเปิดหลังเท้านกน้อยโคราชยกมาทีแมวร้อยเอ็ดเตะหายครับ หนักหน่วงทุกเม็ดนะครับแมวร้อยเอ็ดนะครับ วิริยารับชมนะครับ ธนุศักดิ์นะครับรับชมวันที่ตามนะครับผม ถ่ายทอดสดจาก อำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ งานแดดนะครับวันนี้งานอาบแดดโอ้โหลูกนี้ครับ โอ้เยี่ยมโดดเตะเลยครับในวัย สี่สิบสี่ นะครับไอแซคนิวตันรับชมนะครับเซปักเดียวรับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเป็นรอบแรกนะคู่นะครับ สิบสาม ยี่สิบ นะครับเซตที่สองครับ ผู้เยี่ยมเปิดซ้ายลูกนี้ครับนกน้อยโคราชมาที่แมวร้อยเอ็ดเตะเรียบร้อยครับ เกมครับ ยี่สิบเอ็ด สิบสาม นะครับทีมโชคดีแบบเอาชนะเจปูจัดให้ไปสองต่อศูนย์เซตนะครับ นักกีฬาสัมผัสมือครับ ในรอบลึกหรือรอบแมตช์สำคัญครับวันนี้ก็มีนักกีฬาดังๆมามากมายครับผมจะทยอยไลฟ์สดให้ชมนะครับ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับผมไอแซคนิวตันสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับผมเดี๋ยวกลับมาชมในคู่ต่อไปครับสวัสดีครับ